โอเคต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่อยู่รายการ Letter T นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ skin สาม ดี ให้ดูเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวให้เรานะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมผมสอนตอนแรกนะครับ ตอนแรกนะมันจะเป็นเรื่องต่างๆอย่างนี้นะครับให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ให้เราเลื่อนไป ถือดาบนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน skin ไม่ใช่ skin หรอกครับแล้วมาวางนะครับก็เลื่อนไปนะครับแต่คุณจะวางในต่อพื้นหลังนะครับพอลงไปนี่ก็ skin skin ให้เลือก แต่ผมไม่ใช้นะครับผมใช้ skin ของตัวเองนะครับนี่ skin นี้นะครับโอเค แล้วก็แคปหน้าจอหรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับผมจะแคปนะ เพื่อให้เห็นทุกมุมนะครับ แคป ชึบนะครับแล้วก็กดออก แล้วก็เข้าที่แอปยางลบนะครับ ถ้าแปลแปลว่ายางลบนะ หรือเปล่านะครับก็กดเข้าไปนะครับที่ เราแคปมาที่ท่านเก็บไว้นะครับแล้วก็ จะเอาเหลือประมาณนี้ก็ได้แล้วแต่ ก็กด นะครับติ๊กถูก แล้วก็ ยิงนะครับยิงก็ได้ลูดก็ได้นะ <coughs> ก่อนนะครับ ใครที่อยากใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็แล้วแต่นะไปใส่กันเอง ลิงก็ผมก็ไม่มีผมไม่ใช้นะวงมีดเนี่ย โอเค โอ้มันเลย เลยผมเข้ามาแล้ว โอเคเวลาอะไรแบบเวลาระยะใกล้ๆก็ โอ้ ต้องปรับให้เล็กด้วยนะครับเพื่อ จะให้ไม่โดนนะครับระวังระวังกันด้วย พีด หายหาย อ้าวหายอีกแล้ว โอเค โอ้ยอย่าให้มีรอยดิ ดังนั้นถ้าแบบมันเปิดก็เราก็กดกลับนะครับมันจะมีลูกศรอยู่ ทำแล้วก็ปล่อยทำแล้วก็ปล่อยนะครับเชื่อผม เพื่อมันจะได้เซฟไว้นะครับ เซฟยังไงเหรอสมมติเราทำไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วเราไม่กดปล่อยมากนะครับ เวลาเรากดแก้จะลบไปหมดเลยพึดไปเลยนะครับ สมมติเรากดไว้นะมันก็จะ มันจะหายไปหมดนะครับ ก็เราปล่อยตรงไหนมันก็จะไปตรงนั้นแหละครับ โอเค อาจจะมี เอ่ออะไรแบบ ยังไม่ค่อยสวยนะผมก็ ทำไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะ โอเคนะ โอเคครับอ้าวอุ้ย เห็นแล้วก็กดตรงติ๊กถูกนะครับ กดเป็นห้าเลยครับจะได้เหมือน สาม ดี หน่อยนะครับมันก็อะไรที่อยู่รอบมันก็จะหายไปหมดนะครับกดแล้วนะเห็นว่ามันจะมีจุดขาวด่างๆเห็นไหมกดห้าไปเลย โอเคมันจะเล็กลงนะครับกดเซฟ <coughs> โอเคแล้วก็กดออกเลยนะครับ แล้วก็เข้าแอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่ก็ทิ้งนี่ก็ทิ้งนี่ก็ทิ้งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งให้ แล้วก็เข้าแอปนี้นะครับ โอเคแล้วกดตรงรูปบวกนะครับ แล้วก็ เอ่อ เอาภาพที่เราอยากจะทำนะครับสมมติคุณอยากได้ภาพนี้ใช่ไหม เข้าที่แก้ไขเลย อ่าแล้วก็ แล้วแต่ใครจะทำยังไงนะผมก็ทำให้ดูเฉยๆนะ โอเคแล้วก็ เขียนข้อความก็ได้นะครับนี่เขียนข้อความ ฟอนต์มีเยอะมากนะครับ เพิ่มรูปรูปภาพท้ายนะครับก็อันที่เราทำมาเมื่อกี้เนี่ยเพิ่มไป นี่อย่างนี้นะครับ เขียนแล้วก็วาง แล้วก็เขียนชื่อเลยนะครับ กดติ๊กถูก กดไม่ใช่เพิ่มไม่ใช่เพิ่ม กดเข้าตรง ข้อความ ข้อความ แล้วก็เลือกฟอนต์ เขียนก่อนนะครับ เขียนไว้มั่วนะ แล้วแต่เลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะบ๊ายบาย